คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเพชรจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็เรามาอยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำนะ กับช่วงกูดลักในรอบบ่ายๆเกือบเย็นนะครับ ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะ อ่ะเพื่อนๆหลายคนก็เข้าไปจัดแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนนะกลุ่มมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็มีทั้งได้ทั้งเสียแหละ นี่อันนี้เขาเขาไปได้บิดบาท แต่ส่วนมากเขาจะไปสาวถ้ำกันนะ ตาม อ่ะ บ่ายสี่โมงเย็นถึงห้าโมงนะครับ มีสองค่าย นี่ พี พี กับ พี จี นะ อย่างละสี่เกม ซึ่งเรามาจัดสาวถ้ำตามชาวบ้านเขานะครับ อ่ะ มา เผื่อมันจะฟุกได้เหมือนเขา แต่ก็ไม่แน่นะครับ ไปครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาลุยกันเลยดีกว่า ไปลุย มาครับ ทุนหนึ่งพัน หนึ่งพันอีกแล้วก็มา เบ็ดยี่สิบนะครับ เพราะว่าหาก่อนนะ ถ้าไม่ไหวก็ค่อยลดลงมา เหมือนเดิมนะครับ
Okay.
สาวถ้ำผมไม่ค่อยซื้อนะ ถ้าไม่จำเป็น ถ้าแบบมันไม่เข้าอ่ะ เออ หรือว่ามันสวยเกินไปจนเราอยากจะซื้อนะครับ ยังไง J ได้ มีต่อไหม A หนึ่ง โอ้ย ได้ว่ะ สิบหนึ่ง เอาดี เฮ้ยยากละ โอ้โห สักหน่อยนะ มา เทอร์โบ สิบทีไปก่อน เฮ้ย เออ เจ สาม อืม โอ้โห วายชอบเข้าแบบไม่ดูจังหวะนะ ยังไง โอเค มาลดเบ็ดสิบ อืม ไม่จริงหรอก อุ้ย มาซื้อเลย ไอ้หน้าแดงมาเยอะ
Okay.
โอเค ผลักได้ก่อน สิบหนึ่งคิวสาม มีแต่ไอ้ม่วง มาดิ โอ้โห โอเค เพิ่มคูณไปนะครับ อืม คิวได้ พักหนึ่ง พักหนึ่ง โอ้โห เอาละ จิตใจเริ่มไม่ดีละ เออ ผลักได้ ไอ้ม่วงสอง สิบสอง อย่างนั้น เอ ได้แน่นอน เอาดี ไอเจ ไอ้ม่วงเค โอ้ย ไอ้หน้าแดง โอ้ ยังไง สุดท้ายแล้ว โอ้โห เจ็บปวด ร้อยหกสิบเอ็ด ไส้ทะลุ โอ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ย scatter สามสิบหมุนนะครับ คิวได้ ต่อไหม สวย มาดี ไอ้น้ำเงินหนึ่ง โอ้ย ได้เค พัก ไอ้น้ำเงิน มาดิสวย โอ้โห ดอกนี้สามร้อย มาว่ะ เอาดี scatter ผักก็ได้ ไอ้ชมพู ยังไง โอ้โห เค มาหาป้ามึงไง สี่เจ็ดหนึ่ง <laughs> เอาอีกละ มา อีกสักรอบหนึ่ง แถมไหม โอเค ไม่แถม อืม ว่าวไปแล้วนะ สิบได้ ไอ้น้ำเงินหนึ่ง โอ้โห อะไรวะนะ สักหน่อย เออ เค เค เจ อุ้ยได้สิบ มาดิมี วาย เค เจ ได้ อย่างนั้นเด้ คิว เอาแล้ว อู้ ไอ้ซัด หกร้อย อ่ะ แค่กำไรก็ชื่นใจแล้วนะตอนนี้ แปดร้อยยี่สิบ
ว้าว
เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิ เคได้ ผัก ไม่ผัก อืม ขออีกนิดนึงอะ โอ้โห สุดท้าย ได้ โอ้มาดีสองแปดศูนย์ สิบได้ เฮ้ย ได้อยู่ คิวหนึ่ง คิวหนึ่ง โอ้โห ทำไมวะ สามร้อยสามสิบเจ็ด โอเค กำไรก็ดีแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
ว้าว
หรือว่าเรามาครั้งนี้เราจะต้องซื้อ อืม มาเพิ่มเบ็ดไป ห้าวละ สิบได้ โอ้ย ต่อไหม ได้เอ ยังไงอีก อืม โอ้ ไป จัดมา สิบหมุน เอ้ย คิว อุ้ย ไอ้ม่วง เจ คิว สิบหนึ่ง โอ้ย ตายละ เหลือต้องซื้ออีก โอ้ยยังได้อยู่ เอาวะ มา เปิดนี้ ถ้าถึง สองพัน นะ เอาจริง <laughs> ถ้าถึง จะพอ โอ้ เมื่อวานก็ไม่ได้เล่นนะครับ ฉะนั้นเราต้องเอากำไรก่อน ให้มันบวกๆก่อน อุ้ย เสียดาย สิบอะ เอ ไม่จริงหรอก เพิ่งได้ สามสิบสอง บาทเองนะ เชียร์จัด เอ โอ้ ใส่แตก ยังไง อู้ยังได้ผัก เจสิบ ไอ้น้ำเงินมาดีสิบได้ มา โอ้โห พันห้า เอาว่างานพลิก มา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาท โอเคถึง สองพัน เกินด้วย อีกทีนึง มา อุ้ย แตกไหน จัดมาไอ้หนุ่ม ตะคุบทัน เอาดิ ชอบเลยของฟรี เดี๋ยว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  เออ เคผัก สองห้าหก อือหือ ให้มาสิบทีมจะวึดไม่ได้นะ เฮ้ย จ่ายทีเดียวเองเหรอ เฮ้ย เชี่ย สุดท้ายนี้ โอเคสิบมา เค โอ้ เรียบร้อย โอ้ แตกในได้แค่เนี้ย สองพันห้าร้อยสามสิบสี่บาท
Okay.
โอเค นะครับ โอ้ มีสามพันพอดีกำไรสองพันพอแล้วเลิกนะ ไม่เอาไม่ต่อละ เอาบวกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย ค่อยมาจัดใหม่นะครับ สักดึกๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะ เออ โอเคนะครับ พอแค่นี้สำหรับรอบนี้ <laughs> เป็นบวกผมก็ดีใจละ อ่า เอาทุนมาหนึ่งพัน ตอนนี้มีสามพันก็ตีกลมๆก็กำไรสองพันนะครับ เลิกนะ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ